ทนายโนบิช่วยด้วย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทนายโนบิช่วยด้วย วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ จากกรณีการเสียชีวิตของพระธรรมกรหรือนายธรรมกร กรณีการตัดศีรษะด้วยเครื่องกิโยติน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เรื่องนี้เป็นการฆ่าตัวตาย หรือมีบุคคลอื่นช่วยเหลือในการฆ่าตัวตาย เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ครับ และวันนี้ผมหมอปลาเฮียเปียกและพระมหาไพวันเราเดินทางมาที่สำนักสงฆ์ดังกล่าว พร้อมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเพื่อมาหาคำตอบ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามชมครับ ในกรณีที่ตอนที่ทางหน่วยกู้ภัยของทีมนเรศวรเข้าไปที่เกิดเหตุอะครับ ทางลูกศิษย์เนี่ยหรือว่าทางศิษยานุศิษย์เนี่ยเขาอนุญาตให้เราเข้าไปไหมครับ
ก็ไม่นะครับ เขาตอนเราไปถึงก็บรรจุร่างของหลวงพ่อในหีบเรียบร้อยแล้วครับก็อนุญาตให้เฉพาะร้อยเวรแล้วก็แพทย์เวรชันสูตรส่วนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาไม่ให้เข้าครับ
โดยปกติในกรณีเคสที่เสียชีวิตอย่างนี้ยครับจากประสบการณ์การทำงานเนี่ยขั้นตอนจริงๆมันควรเป็นยังไงครับ
ตามขั้นตอนก็อันดับแรกก็ถ้าเราได้รับแจ้งจากทางสภ.เมืองเราก็จะออกไปชันสูตรร่วมกับแพทย์เวรแล้วก็ร้อยเวร30จะเป็นขั้นตอนแบบนี้ทุกเคสนะครับ
ก็คือจะต้องมีการเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุศพนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้ไหม
ไม่ได้ครับ ต้องอยู่ตามสภาพที่เกิดเหตุตั้งแต่ที่แรกห้ามเคลื่อนย้ายใดๆทั้งสิ้นจนกว่าแพทย์เวรแล้วก็ร้อยเวรจะไปถึง
ซึ่งในความเห็นของตัวพี่หนุ่มเองเนี่ยมองว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นปกติไหมครับอยู่ๆถึงเกิดเรื่องแบบนี้
ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงก็มันก็ผิดวิสัยนะในการทำงานที่เราเคยทำมามันก็ไม่เคยเจอแบบนี้ปกติก็รอการชันสูตรรอคำสั่งจากทางร้อยเวรให้ดำเนินการต่ออะไรยังไงถึงจะเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องแต่ที่เราไปนี่ทางคณะลูกศิษย์ก็ได้เก็บทุกสิ่งทุกอย่างล้างเลือดล้างอะไรบรรจุร่างของหลวงพ่อใส่หีบไปเรียบร้อยแล้วครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราทั้งสองคนก็มาอยู่ที่สำนักสงฆ์
ครับ
ที่เป็นเรื่องราวแล้วนะครับตอนนี้ เราอยู่ที่สำนักสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ซึ่งทางเดินที่เราเดินขึ้นมานะครับก็ค่อนข้างที่จะชันมาก
ชันครับชันชัน
เป็นภูมิประเทศที่เป็นเขา
ครับ
นะครับเป็นเขา
แล้วทางก็แคบด้วยนะ ทางก็แคบด้วยนะฮะแล้วสองข้างทางนี่โอ้โหเต็มไปด้วยหินไปด้วยถ้า ขับรถมาต้องระมัดระวังนะฮะถ้าขับรถขึ้นมาเนี่ย
ซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับคือบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่สงบมาก
ครับ
บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสียงนก นะครับแล้วก็ร่มรื่นมากๆและบริเวณสถานที่ที่สร้าง
อ่า อืม
นะครับ
ครับ
ถ้ามองไปรอบกว้างเนี่ยจะเห็นว่ามีสิ่งปลูกสร้างแล้วก็เป็นเทวรูปต่างๆนะครับ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศ
ครับ
พระเวสสุวรรณพระพรหมพญานาค
ใช่ใช่ครับผม
รอบเจดีย์เลย
รอบเจดีย์เลยใช่ฮะ
นะครับบอกได้เลยว่าตรงนี้น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่ออยู่จำนวนมากทุกอย่างจะเป็นความจริงหรือความเชื่อยังไงเดี๋ยวเราไปถาม
ครับ ไป ครับ
คนที่เกี่ยวข้อง
ครับ
คนที่สามารถให้ความ
กระจ่าง
กระจ่างกับเราได้
ถูกต้อง
โอเคไปกันครับ
ครับ
ท่านผู้ว่ากรณีอย่างนี้กลัวว่าเป็นพฤติกรรมเลียนแบบมาจะทำความเข้าใจกับผมลูกศิษย์ไหมฮะวันนี้
<laughs> คือเมื่อเช้าประชุมนะคะเมื่อเช้าประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านความมั่นคงนะคะแล้วก็ พระพุทธศาสนาวัฒนธรรมนะคะก็คงต้องแยกประเด็นกันนะคะประเด็นที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็ เดี๋ยวทางผลคดีนะคะว่าเป็นไปทางความเชื่อของส่วนบุคคลหรือเปล่านะคะนี่ก็ให้ทางตำรวจว่าไปแบ่งงานกันนะคะส่วนในเรื่องของจังหวัดเนี้ยค่ะก็คงจะดูอย่างที่ว่านะคะในเชิงป้องกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็ได้บูรณาการ การสอบสวนพยานต่างๆก็จะมีนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลนะคะเข้ามาดูด้วย
เมื่อวันที่ 15 นะครับ วันที่เกิดเหตุนะเวลาประมาณ 10 นาฬิกาเศษเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ได้มาที่เกิดเหตุนะครับ ได้แจ้งให้แพทย์นะครับ แพทย์ประจำโรงพยาบาลเมืองหนองบัวลำพูนะร่วมกันนะครับ มาชันสูตรพลิกศพนะครับ เมื่อมาถึงเนี่ย ก็ได้พูดคุยกับชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านนี่ทางเบื้องต้นเนี่ยเข้าใจว่าชาวบ้านเนี่ยเชื่อแน่ว่า พระ ท่านรูปเนี้ยนะครับ ท่านธรรมกรเนี่ยได้อัตวิบัติ ฆ่าตัวตายนะครับ ก็เลยมีการเจรจาว่าอาจจะขอให้ไม่ชันสูตรพลิกศพได้เมื่อเราบอกว่าตามกฎหมายนี่ต้องทำ
ทีนี้การตายลักษณะนี้การชันสูตรพลิกศพโดยทั่วไปแล้วจะต้องนำศพไปที่โรงพยาบาลหรือเปล่าครับหรือไม่มีความจำเป็นฮะ
ตามประมวลกฎหมายวิธีพยายามครับความเมื่อมีการตายผิดโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตาย ถูกสัตว์ทำร้ายตายถูกให้ผู้อื่นถึงผู้อื่นทำร้ายถึงกับความตาย หรือไม่อุบัติเหตุนะหรือการตายไม่ทราบสาเหตุนะครับพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุนะได้ต้องร่วมกับแพทย์นะครับ จริงๆแล้วต้องเป็นแพทย์ทางนิติ
ครับ
เวชนะครับเมื่อจากทางนี้เราไม่มีก็จะใช้ขั้นต่อไปก็คือใช้แพทย์ประจำโรงพยาบาลท้องที่เกิดเหตุครับร่วมกันทำชันสูตรพลิกศพนะครับ
แต่นี้มีเพียงแพทย์เวรมา จำเป็นต้องนำศพไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลไหม
ถ้าสามารถในกฎหมายว่าถ้าต้องการว่าเหตุแก่การตายเนี่ยถ้าทราบต่อไปว่าตายเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ก็ส่งตัวไปผ่าพิสูจน์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทราบนะครับ ผู้ชันสูตรทราบว่าแน่ชัดว่า ว่าสาเหตุการตายคืออะไรก็ไม่จำเป็นต้องส่ง
ท่านครับมีในคลิปวิดีโอที่ปรากฏเนี่ยครับมีชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นแพทย์ใหญ่ระบุว่าไม่ให้มีการเอาไปชันสูตรรวมถึง
เอาให้จบแค่นี้พูดให้น้อย
พูดให้น้อยกรณีอย่างนี้มันถือว่าเป็นการขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ไหมครับแต่เห็นในคลิปนี้ก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำแค่เปิดโลงดูเฉยๆด้วยฮะ
อ๋อครับอันนี้ผมยังไม่เห็นคลิปนะครับก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะครับ
มันจะมีผลต่อรูปคดีไหมครับเพราะว่าร่างก็เผาไปแล้วการชันสูตรก็อาจจะไม่ได้ทำได้อย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ตอนแรกครับ
อันนี้นะครับผมได้ประชุมแล้วก็เรียกทางพนักงานสวนนะครับแล้วก็ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร หนองบัวลำภูมาพูดคุยเลยครับถามว่าไม่เรื่องการถึงศพมีปัญหาอะไรไหมบอกว่าตามนี้เบื้องต้นยังไม่มีปัญหานะครับคือตามกฎหมายนะครับ ว่าเมื่อเหตุการณ์ตามผิดธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับจะต้องผู้อยู่ที่เกิดเหตุไม่ว่าเป็นญาติมิตรสหายอะไรต่างๆนะต้องแจ้งนะครับต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รักษาสภาพศพและแวดล้อมไว้นะครับแล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไปเคลื่อนย้ายศพนะครับใครที่ไปเคลื่อนย้ายศพหรือทำลายสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับก็อาจจะมีความผิดได้
คือนอกจากที่ทางขึ้นแล้วนะครับบริเวณทางขึ้นตรงนี้
ครับ ใช่
นะครับยังมีความเชื่อว่าชาวบ้านบอกว่าบริเวณตรงนี้พญานาคทั้งสองตนเนี่ยนะครับทั้งสีเขียวและสีขาวเนี่ยวันดีคืนดีครับเฮีย จะสามารถปรากฏตัวเป็นงูออกมาได้จริงๆนะครับซึ่งเป็นความเชื่อของคนที่อยู่แถวนี้
อ๋อ ครับ ครับ
บอกว่าทั้งสองตนเนี่ยเป็นพญานาคที่รักษา สถิตอยู่บริเวณตรงนี้
ครับ
นะครับ นะเดี๋ยวผมจะพาไปไหว้ท่านดู
ครับ
นะครับเพื่อเราจะได้โชคลาภ สาธุ ไหนๆลูกหลานก็มาแล้ว ถ้าท่านไม่อยู่ในเขตป่าสงวน ถ้าท่านอยู่ในเขตป่าที่ท่านอยู่ได้ก็ขอให้ลูกมีโชคมีลาภด้วยเถิด
แหมถ้าเกิดว่าถูกหวยรวยเบอร์ขึ้นมาเนี่ยก็อย่าลืมกันเด้อทนาย
ได้ครับผมไม่มีลืมใครอยู่แล้วนะครับ
นี่
เพราะว่าสิ่งที่ควรจำคือบุญคุณ
ไม่บอกงี้ ผมไม่ลืมใครอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ถูกขึ้นมาอย่าลืมผมแล้วกัน
โอเคยังไงก็โทรเบอร์โทรศัพท์มาไม่ใช่เบอร์ทนายนะถ้าจะโทรมาทวงหวย
โอเค
โอเค เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางไปบริเวณจุดที่
นะครับ จุดที่วางกิโยติน
และก็เป็นจุดที่
มีพระพุทธรูป
พระธรรมกร ตัดศีรษะตัวเอง
เราใช่ไหมครับ
และก็อยู่ตรง
เป็น อยู่ตรงที่พระพุทธรูป
ที่รูปปั้น
รูปปั้น
เรียกว่ารูปปั้นดีกว่า
รูปปั้น
ถวายศีรษะ
ถวายศีรษะครับผม
นะครับซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังของเรานี่แหละ
ใช่ครับแต่ก่อนอื่นเลยจะบอกเลยตอนนี้ร้อนมากนะฮะเพิ่งไปรักษาผิวพรรณมาจากชายหาดชายทะเลจะต้องวนกลับไปที่เกตกมลคลินิกอีกแล้วครับท่าน
ดูท่าคงไม่ได้ไปเพชรบุรีแล้วคงเอาใกล้ๆนี่แหละสาขาหนองคาย
เนี่ย ใช่เพราะว่าเขามีถึง12สาขาทั่วประเทศนะฮะโอ้โหตอนนี้ร้อนมากผมว่าไหม้รอบสอง
ครับ สงสัยต้องไปที่เกตกมลคลินิกอีกรอบ
ใช่แล้ว
ครับผม
กับว่า ทุกอย่างเหมือนดูปกติอ่ะแล้วมันเหมือนมีการพยายาม ทำให้เหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเช่นทำลายหลักฐานจัดพิธีศพเผาศพให้มันเหมือนปกปิดทุกอย่างอ่ะ
กลัวว่าจะโดนอาจจะลอกเลียนแบบ
ใช่ใช่ใช่กลัวมาก
หลวงพี่ครับเมื่อวานพอดีผมได้มีโอกาสคุยกับพระลูกศิษย์ท่านหนึ่งรูปหนึ่งแกบอกว่ายืนยันว่าในพระไตรปิฎกก็มีเรื่องของการตัดหัวถวายพระเจ้าเอง
ในพระไตรปิฎกมันอยู่ในคัมภีร์อนาคตวงศ์มันเป็นคัมภีร์ที่แต่งขึ้นในศตวรรษที่17พระไตรปิฎกคุณไม่ศึกษาไงคุณก็เลยอยากจะไปบำเพ็ญบารมีปรมัตถทานการที่คุณบวชพระนะมันเป็นอุดมเพศแล้วคุณอยากจะไปเวียนว่ายตายเกิดทำไมอ่ะสถานที่ปฏิบัติธรรมอะไรมีแต่รูปเคารพฮินดูเต็มไปหมดเลยมีพระศิวะพระคเนศพระแม่อุมาเนี่ยนี่มันศาสนาพุทธเหรอแบบนี้ โยมตมาเห็นมีพระรูปอื่นที่ท่านจำอยู่ที่นี่ด้วยไม่ใช่เหรอท่านไปไหนหมด
เจ้าค่ะ
มีกี่รูป
มีรูปหนึ่ง
อ๋อมีอยู่รูปหนึ่งที่อยู่ที่นี่
ค่ะ นิมนต์ไปที่บางนาจ้ะ
อ๋อแล้วปกติโยมอยู่ที่นี่ตลอดไหม ประจำไหมเป็นคนเป็นโยมประจำของสำนักที่นี่ไหม
เจ้าค่ะ
อ๋ออยู่ประจำ
เจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอะไรก็รู้หมดรับรู้หมดอะไรอย่างนี้นะ
เจ้าค่ะ ก็เป็นศิษย์เพื่อนอยู่ที่นี่แหละ
เป็นศิษย์เลย
ค่ะก็มาได้มัน10 กว่าปี
คือทุกขออนุญาตถามตรงๆนะ
ค่ะได้ค่ะ
คือทุกคนก็เห็นดีเห็นงามด้วยว่าสิ่งที่หลวงปู่ทำเนี่ยหลวงปู่ธรรมกรทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว
สาธุ
ใช่ไหม
ก็เพราะว่าค่ะ
สาธุคือถูกก็คือมองอย่างนั้น
จ้ะก็คือ ยังไงล่ะก็ได้ยินแต่ว่าในพุทธการที่มี ครูบาอาจารย์ก็ไม่ว่าจะให้ทำตามหรือถูกไม่ถูกท่านก็เพิ่นจะไม่ได้สอนเรื่องนี้เพิ่นสอนแต่เรื่อง พระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ว่าไอ้ทุกอย่างพระพุทธธรรมสงฆ์ที่เป็น เร่งให้พระเจ้าเร่งทำเอาบุญเราเองนะเราสร้างไว้แล้ว
ตอนนี้
จ้ะ
แล้วไอ้เรื่องการตัดศีรษะเนี่ยท่านอธิบายให้ลูกศิษย์ท่านเข้าใจยังไงบ้างว่า
เวลาที่เอาอาหารมา
ถวาย
ท่านก็จะเป็นปลานี้ท่านก็จะชอบอย่างนี้ก็จะบอก
ชอบอะไรนะ
ชอบกรีดลงอย่างนี้ค่ะ
กรีดลง
จากที่ช้อนน่ะจากที่ตักแล้วก็บอกว่าไปถูที่ชอบที่ชอบ ท่านจะพูดอย่างนี้ เวลาท่านฉันปลา ไปถูที่ชอบที่ชอบเด้อเขาก็บอกชอบพูดแบบนี้นะ
ถึงปลาทั้งตัวแล้วตัดหัวอย่างนี้เหรอ
จ้าเขาก็จะชอบตัดหัวก็นี่แหละค่ะ
ไม่ทานหัวปลา
ค่ะเขาจะตักลงปลาละค่ะ
แต่โยมไม่ห้ามไม่อะไรท่านเลยใช่ไหมคือปล่อยให้เป็นตามประสงค์ของท่านอย่างนี้เหรอคือไม่ได้ห้ามไม่ได้ขอร้องว่า หลวงปู่
นิมนต์ค่ะนิมนต์เหมือนกันค่ะ
อย่าตัด
แต่ว่า
เลย
ท่านก็ ทำมาตั้ง ประมาณ5 ปีแล้วค่ะ
ไม่ใช่ที่ตัดคอคือมันหมายความว่าที่พระท่านจะตัดคอเราไม่ได้ห้ามท่านเหรอ
ห้ามไหม
นิมนต์อยู่ค่ะถ้าพูดไม่ก็นิมนต์ท่านแล้วก็ขอท่าน ท่านก็ไม่พูดอะไรเราก็จะไปพูดได้ยังไงเราเป็นลูกศิษย์
นิมนต์คืออะไรยังไง
ก็คือขอจะอยู่ต่อ
ขอให้ท่านอยู่ต่อ
จ้าขอให้อยู่ต่อ
เคยได้บอกไหมว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้
ก็ท่านจะสร้างบารมี
อ๋อคือเชื่อเรื่องการสร้างบารมีใครเป็นคนออกแบบเรื่อง เสียนเรื่องเนี่ยเทพที่หัวขาดเนี่ย
สร้างรูปปั้นเลยเนาะ
จ้ะช่างจ้ะ
หลวงปู่เป็นแนวคิดหลวงปู่ใช่ไหม
จ้ะ
แต่ช่างสร้าง
จ้ะ
ท่านไปเอาแบบเอารูปแบบมาจากไหน
ไม่รู้ไม่ได้ถามท่านไม่ได้อะไร
ตอนนั้นท่านเรียกช่างมาบอกว่าอยากได้แบบนี้หรือว่ายังไงครับพี่
อันนี้ก็ไม่รู้จริง อันนี้ตอบไม่ได้
แล้วเวลาโยมมาทำบุญอะไรที่นี่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรว่าเอ๊ะทำไมมีรูปปั้นแปลกๆนี้ได้ถามได้ไหมหลวงปู่ทำไมต้องสร้างรูปเทพตัดคออย่างนี้
ไม่ถามเลย
ไม่ถามเลย โยมไม่ถามมองเป็นเรื่องปกติ
จ้ะไม่ได้ถามจริงๆเวลาก็ไม่ได้นั่นเพื่อนเลย มีแต่มองเห็นเป็นคนไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ค่ะ
พี่เห็นคำที่สลักอยู่หน้ารูปปั้นอย่างเงี้ยครับแล้วพี่ไม่สงสัยเหรอครับไม่ถามพระธรรมกรบ้างเหรอครับว่าหมายถึงอะไร
ไม่ได้ค่อยถามเพื่อน <laughs> ไม่ค่อยได้ถามจ้ะที่แต่ล่าสุดที่เพื่อนว่าจะสร้างบารมีเราก็ไม่ได้อะไรอะนะเพราะเราเป็นลูกศิษย์เนาะเพราะเราไม่ได้
ไม่ห้ามไม่อะไร
ก็อยากห้ามอยู่แหละแต่ใจแต่ไม่รู้จะห้ามเพื่อนได้ไหมล่ะ
พี่
จ้ะ
แล้วจะสร้างบารมีได้ไงเมื่อท่านมรณภาพไปแล้วอ่ะมันจะสร้างบารมีได้ไงอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้จ้ะแต่เพิ่นคำพูดนะ
ก็คือท่านเชื่อว่าการอุทิศชีวิตคือการสร้างบารมีตามความเชื่อของท่าน
เจ้าค่ะ
บรรดาลูกศิษย์เชื่อไหมครับ
เชื่อ
พูดตามใจ
คนไหนมั้งที่บัตที่ลูกศิษย์ตรงนี้ที่คุยแบบชัดจ้อยชัดคำมีไหม
พระไม่อยู่แล้วตอนนี้ไม่มีพระอยู่ที่นี่แล้ว
ไอเขามีลูกศิษย์เพื่อนอยู่ค่ะตอนนี้เพื่อนมายังไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไออยู่ที่พังงาอยู่ค่ะ
ไม่ตอนนี้
ที่วัดนี้ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีพระสงฆ์
ไม่ค่ะ
อ๋อวันนั้นเห็นที่เห็นออกสื่อมีพระ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพื่อนไปแล้วค่ะ
อ๋อไปแล้วไม่มีใครอยู่ที่นี่ก็คือตอนนี้ไม่มีพระจำที่นี่แล้วมีแต่แม่ชี
ใช่ค่ะ
แม่ชีกี่รูปอ่ะ
ประมาณ
ลูก
3ได้ค่ะ
แล้วหนูเชื่อไหมเรื่องการตัดคอพวกนี้หนูเชื่อไหม
อ๋อก็เป็นบารมีของหลวงปู่เจ้าค่ะ
แล้วอาตมาถามหน่อยว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยทำไมถึงมันเหมือนนะมันเหมือนว่ามีการพยายามที่จะ ทำลายหลักฐานทั้งหมดทำลายสิ่งที่เช่นเครื่องที่หลวงปู่ใช้ในการตัดศีรษะตัวเองอะไรเงี้ยนะหรือแม้แต่การเผาสรีระท่านเนี่ย คือลูกศิษย์ตกลงกันยังไงถึงเหมือนกับว่าอยากให้เรื่องนี้มันจบไปให้เร็วที่สุดเพราะอะไร
อันนี้
ไม่ได้อยู่
ก็ไม่ทราบนะคะ
อ๋อยังไม่รู้
แล้วเราได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นไหม
พวกหนูอยู่แต่ว่าจำวัดอยู่ค่ะทำวัดเจ้าค่ะ
อยู่ด้านหน้าของเจดีย์
ค่ะอยู่ด้านหน้าของเจดีย์เจ้าค่ะ
แล้วตอนเสร็จแล้วได้มาดูไหม
ก็ ตอนเสร็จยังไง
หมายถึงตอนที่กิโยตินเสร็จแล้วอะครับได้มาดูไหม
คือแล้วทราบได้ไงว่าท่านตอนท่านเสียใครเป็นคนเห็นนะ
ใครเป็นคนเก็บหัวคะ
พี่ก็เห็นใช่ไหมครับ
ก็เดินมาตอนที่เสร็จแล้ว
ตอบตามตรงก็ได้เห็น
เห็น
ใช่ไหมครับ
เห็นเลย
พวกหนูจากนั้นพวกหนูก็เข้าไปในครัวเลยค่ะก็ไม่เห็นอะไรค่ะก็ไม่เอะใจอะไรเจ้าค่ะเพราะว่าหลวงปู่สั่งว่า
อ๋อคือท่านสั่งไว้หมด ท่านเขียนพินัยกรรมไว้ไหมว่าหลังจากที่ท่านทำแล้วให้ทำจัดการศพยังท่านยังไงบ้างท่านสั่ง
อันนี้ก็ไม่รู้เจ้าค่ะเพราะว่าพวกหนู มองเห็นเสร็จเพราะว่ามันค่ำแล้วเจ้าค่ะก็เลยเข้าครัว
ไม่ได้รู้สึกร้องไห้เสียใจอะไรเหรอ
เสียใจร้องไห้อยู่เจ้าค่ะ
หนูเห็นหัวกับตัวอยู่ไกลกันไหมครับตอนที่มาเห็นเนี่ยฮะ
อันนี้หนูกลัวนะคะเพราะว่าหนูรีบดูแล้วหนูก็รีบไป
ก็เท่าที่หนูเห็น
ค่ำมันเป็นมืดเลยนะพี่มันมองไม่เห็น
กี่โมงครับ
ประมาณ ตี 5
แล้วทำไมต้องรีบทำลายหลักฐานทั้งหมดครับ
หนูก็ไม่รู้จ้ะค่ะ
ได้ยินเขาพูดว่ายังไงทำไมถึงรีบเก็บอันนี้หรือว่าเป็นคำตามคำประสงค์ของ
ใช่ค่ะทำตามประสงค์ของหลวงปู่
แสดงว่าหลวงปู่ได้มอบหมายไว้หมดแล้วว่าใครเป็นคนเอาไปเผาใครเป็นคนเก็บศีรษะใครเป็นคนเก็บร่างถูกไหมครับ
หลังจากนั้นพวกหนูก็เข้าครัวเจ้าค่ะก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วใครเป็นคนทำหน้าที่ในการเก็บ
อันนี้ก็ไม่รู้เนาะพี่เพราะว่าเข้าครัวไปแล้วเจ้าค่ะ อันนี้ต้องไปถามตำรวจนะคะ
ครัวอยู่ตรงไหนอะครัวอยู่ตรงข้างๆตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมองเห็นแป๊บนิดเดียว
มองไม่เห็นนะพี่ลองไปดูเจ้าค่ะ
แต่แล้วผมถามหน่อยวันนั้นอะพอได้ยินตุ๊บเสร็จเนี่ยพี่มีส่วนอะไรกับการที่มาเก็บเครื่องกี
ไม่ค่ะ
ใครมาเก็บครับ
หนูไม่รู้ค่ะเพราะว่าหนูก็เข้าครัวพี่
ก็ถามไม่ถามตั้งแต่ตี 5มันเกิดเหตุ10 โมงเจ้าหน้าที่ถึงมาแต่มันไม่เหลืออะไรแล้วมัน5 ชั่วโมงมันต้องมีคนช่วยเก็บไม้เหล็ก มีดเชือก
อันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าหนูเข้าในครัวหนูก็ไม่ได้มาดูว่าใครเก็บไม่เก็บนะพี่
ที่นี่อยู่กันเยอะเหรอคะเลยไม่รู้ว่าใครเก็บ
อยู่ไม่กันไม่เยอะหรอกพี่แต่หนูเข้าในครัวใช่ไหมเพราะว่าหนูกลัวหนูก็รีบเข้าไปในครัวเลยค่ะ
คือใจลึกๆจริงๆที่พยายามจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเนี่ยเพราะกลัวอะไร กลัวจะเป็นข่าวหรือกลัวอะไรหรือเปล่า ลึก
อันนี้ต้องถามเจ้าหน้าที่
ที่จากที่ผ่านมาเคยเห็นเครื่องกิโยตินนี้ เขากำลังสร้างเห็นหลวงปู่ ทำบ้างไหมฮะ
ก็เคยเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าท่านทำอะไร
เห็นเป็น
ใครเป็นคนสร้างใครเป็นคนสร้างเครื่องนั้นเครื่องกิโยติน หลวงปู่เหรอ อ๋อหลวงปู่เป็นคนสร้างเอง
สร้างเอง
คนเดียวเลย
จ้ะ
ทำลักษณะยังไงเท่าที่เห็นครับ ตัดไม้มาหรืออะไรยังไงมา
บอกไม่ถูกเจ้า
แต่เห็นทำคนเดียวเหรอครับ
ก็ท่านทำคนเดียวจ้ะ
พี่มั่นใจว่าไม่มีลูกศิษย์เลยเหรอไม่มีลูกศิษย์ช่วยเลยเหรอครับ
ไม่มีลูกศิษย์
เวลาไม้ยงไม้ยาว4 โมง 4 เมตรท่านยกคนเดียวเหรอครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบอะค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่ได้อยู่ประจำนะคะ
ไม่เอะใจมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในวัดที่มันสูงๆหรือเป็นมีดอะไรไม่สนใจเลย
ไม่ค่ะเพราะว่าเราก็มีหน้าที่มากวาดตาจะทำวัดเย็นทำวัดเช้า
แล้วมีดยังอยู่ไหมคะตัวตัดคมมากไหมคะ
ไม่ได้ไปจับเพราะว่ากลัว
แต่ตอนนี้
ก็เลยไม่ได้ไปสนใจอะไรไม่ได้ไปมองมีแต่รู้ว่าเป็นไม้เป็นโครงไม้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ไม้ตัดคอได้
แต่หลวงปู่สั่งไว้ว่าห้ามทำลายใช่ไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไอ้เครื่องนั่นคือหายไปแล้ว
อยู่มีดกับถังอยู่กับตำรวจ
ฮะ
ตำรวจเก็บไปแล้วครับ
ใช่ค่ะ
มีดอ๋อ
ที่จากคืนวันนั้นน่ะ
อ๋อมี
สวดมนต์กันที่ไหน
ถังรองศีรษะ
สวดมนต์กันอันที่สวดมนต์นี้นะเจ้าคะสวดมนต์ที่หลังพระเจดีย์นะคะเจ้าค่ะข้างบนนี่คือไม่มีลูกศิษย์คนไหนขึ้นมาเลยเจ้าค่ะ
สวดมนต์กันเยอะไหมครับกี่คน
สวดมนต์ไม่เยอะค่ะประมาณ
มันเปื้อนเลือดไหมคะ
ประมาณ20 คนได้ค่ะ
มีดก็ไม่เปื้อน
และท่านบอกไหมว่าถ้าท่านมรณะแล้ววิญญาณท่านอยู่ไหนท่านเคยบอกว่า
หลวงปู่ก็ไม่ได้บอกค่ะอันนี้มีแต่บอกว่าพ่อบารมีของหลวงปู่เองนะคะ
แล้วมันมีคนมาบอกว่าตอนนี้วิญญาณท่านอยู่ไหนบอกไหม
ไม่ค่ะไม่มีใครขึ้นมาเลยลูกศิษย์ก็มีแค่4 คน 5 คนกวาดตาบธรรมดาทำกิจวัตรประจำวันของทุกคนธรรมดาเจ้าค่ะเพราะว่าก็ไม่มีพระอยู่ตรงนี้
อัฐิท่านอยู่ไหนตอนนี้
ไม่ได้เอาขึ้นมาเลย
เผาตรงไหนครับเผาตรงไหน
ก็เผาตรงที่ไปนะ
เราอยู่ในเหตุการณ์ไหมในการเผา
ตอนเผาก็เผากัน
ก็เผาเสร็จแล้วเอาหิน
แล้วก็ยืนดูค่ะ
ยืนดูอยู่นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเรียงเป็น
แล้วหนูเชื่อไหมว่าตอนนี้วิญญาณของหลวงปู่ไปอยู่ไหนรู้ไหมเพราะว่า
ไม่รู้นะคะพวกหนูเพราะหนูก็กลัวหนูก็ไม่
หนูจะกลัวทำไมเพราะท่านอ้างว่าท่านสร้างบารมีหนูจะกลัวทำไมอ่ะ
ก็ไม่เห็นก็ไม่ทราบว่าวิญญาณท่านจะไปไหนเพราะว่าจิตหนูยังไม่นิ่งค่ะหนูก็มองไม่เห็น
แล้วท่านไม่สอนเรื่องการฆ่าตัวเองนี่คือมันบาปหนามากมาตกนรกหมกไหมอ่ะท่านเคยสอนไหมการฆ่าตัวเอง
อันนี้หลวงปู่ไม่ได้สอนเพราะว่าหนูเพิ่งขึ้นมาไม่กี่เดือนเพราะว่า
เพราะในหลักพุทธศาสนาการฆ่าตัวเองของพี่คือต้องตกนรกอยู่แล้ว
คือเรื่อง
อันนี้แล้วแต่คนเชื่อเนาะค่ะ
เข้าใจแต่ว่า ประเด็นคือไอตอนที่ท่านมีความเชื่อเรื่องไอ้เนี่ยคัมภีร์อันเนี้ยเรื่องอนาคตวงศ์เนี่ย ท่านไปเข้าใจว่าเป็นพระไตรปิฎกมันไม่มีคนคัดค้านท่านเลยใช่ไหมเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาก็เหมือนกับว่าไม่กล้าใช่ไหมไม่กล้าค้านไม่กล้าอะไรใช่ไหม ก็คิดเข้าใจว่าสอนแบบนี้ถูกต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
และที่แกทำแบบนี้เนี่ยลูกศิษย์ยังเชื่อไหมครับว่านี่คือการทำบารมี
ใช่ค่ะเชื่อค่ะลูกศิษย์เชื่อ
ไหนเชื่อแล้วพระมหาไพวัน มีอะไรอยากบอกลูกศิษย์ไหมครับสิ่งที่เขาเชื่อแบบนี้ครับ
คือ อาตมารู้สึกเสียใจนะกับเรื่องที่มันเกิดเนี่ยแต่ว่า อาตมาอยากเตือนว่าคัมภีร์ที่หลวงปู่ท่านเข้าใจเนี่ย มันไม่ใช่คำสอนในพระไตรปิฎก ไม่ใช่คำสอนในพระไตรปิฎกมันอยู่ในคัมภีร์อนาคตวงศ์ซึ่งเขียนหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ย 1,700 ปี แล้วมาอธิบายเรื่องการบำเพ็ญบารมีด้วยการตัดศีรษะเนี่ย อันนี้ต้องระวังให้มากเลย เพราะว่า ศาสนาพุทธมันต่างจากศาสนาอื่นตรงที่พระพุทธเจ้าไม่สอนให้เราบูชายัญ ถ้าพระพุทธเจ้ายินดีที่จะได้ศีรษะคนอื่นเป็นพุทธบูชา มันก็ไม่ต่างจากเทพเจ้าที่มันต้องการหัวหมู หัวแพะหัวแกะ มันไม่ต่างกันนะฉะนั้นเรื่องปาณาติบาต ไม่ว่าฆ่าตัวเองฆ่าสัตว์อะไรเนี่ย ถ้าใครศึกษาศาสนาพุทธต้องรู้ว่ามันเป็นบาปใช่ไหม
เราเป็นลูกศิษย์เราจะรับคำแนะนำจากพระมหาไพวันใช่ไหมครับ จะเอาไปบอกต่อกับลูกศิษย์นะครับ
ค่ะ ใครอันนั้นก็ <laughs> เราก็จะปฏิบัติตามที่หลวงปู่
แปลว่า ไม่มีใครเปลี่ยน
ไม่มีใครเปลี่ยนเจ้าค่ะ
เรายังเชื่อ
เชื่อค่ะ
ในคำสอนของคุณปู่ และสิ่งที่ท่านกระทำนี่เราก็ยังเชื่อแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ถึงจะมีคนยืนยันว่านี่มันเป็นบาป เราก็ยังเชื่อเหรอครับ
ผมถามเผื่อคือตอนนี้คือสังคมเขากังวลนะเนาะว่าหลวงปู่ก็ทำแบบนี้แล้ว จะมีลูกศิษย์ลูกหาบางคนมาทำเหมือนท่านแบบนี้
มันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำไหมครับ
คงไม่มีหรอกค่ะ อันนี้ค่อยว่ากันใหม่เนาะเจ้าค่ะค่อยถามเจ้าหน้าที่อีกทีนะคะอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจเจ้าค่ะเพราะว่าพวกหนูก็เป็นลูกวัดธรรมดากวดตาดทำวัดกิจวัตรประจำวันนะเจ้าค่ะ อันนี้ขอจบแค่นี้นะเจ้าค่ะ
ทุกอย่างที่เผา ไม่ได้มีอะไร โอ้ย
ไม่ได้รู้สึกแบบนี้นานแล้วนะครับ
แรงนาน คือสัมผัสได้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเจกะพุทธเจ้าเลย
ปัจเจกพุทธเจ้าครับ
ปัจเจกพุทธเจ้าเลย แต่เขาคือสัมภเวสีที่บริเวณนี้ ครับเป็นแค่สัมภเวสีเฉย
สัมผัสดวงวิญญาณได้
คือถ้าอาการแย่แบบนี้นี่คือสัมภเวสีชัดเจนเลย ที่แรกก่อนลงมาก็ภาวนาว่าขอให้เป็นอย่างที่ พระเขาพูดนะ ปัจเจกะของเขานะแล้วก็ภาวนาว่าขอให้เขาได้เป็นอย่างที่เขายอมพลีชีพตัวเอง แต่พอลงแล้วท่านคิดผิดแล้ว ท่านก็คือสัมภเวสีตอนนี้ก็แค่ รอว่าเมื่อไรจะหลุดพ้นจากตรงนี้แค่นั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครช่วยเขาได้
ก็ยังวนเวียนอยู่
ใช่
ความรู้สึกตอนนั้นมันขึ้นมาเลยแหละ
เพราะผมเข้ามาเลยเนี่ยผมเริ่มแย่แปลก อาการนี้มันแทบไม่เจอมานานแล้ว
มาอัตโนมัติเลย
ครับเฮียไว้หา
วิญญาณ
ก็หมอปลาบอก
จะเฮี้ยนไหมตามอยู่ไหม
ถามว่าเฮี้ยนไหมตอนนี้เขาไม่มีสิทธิ์เฮี้ยนแต่คนที่เฮี้ยนฝ่าเขาตอนนี้ก็คือ ลูกศิษย์เขาที่ยังเชื่อในหลักคำสั่งสอนของเขานะคือเฮี้ยนฝ่า
อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่ากลัว
ครับ
ที่และผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าปล่อยเรื่องราวเหล่านี้ให้มันเงียบไปเนี่ย
อืม
ไอ้ลูกศิษย์เขาที่มันศรัทธาในตัวพระอาจารย์เขามากก็อาจจะเรียนแบบตายตามเขาไปไงอันนี้คือสิ่งที่
อืม
มันจะเป็นผลตามมา
อืม
การที่เขาเป็นสัมภเวสีแล้ววนเวียนอย่างเงี้ย
ก็อยู่บริเวณนี้
น่าสงสาร
ก็คือถามว่าน่าสงสารไหม ก็น่าสงสารเพราะแต่เขาทำตัวเขาเองไง
ไปผุดไปเกิดไม่ได้
ไปไม่ได้อยู่แล้ว ก็วน อยู่บริเวณเนี้ย
มีทางช่วยไหม
ทางช่วยก็ช่วยได้แต่ลูกศิษย์ก็คงไม่ยอมหรอก หรือตรงนี้นะ
หรือ
หรือทุกอย่างตรงนี้เสีย
แล้วไปไว้ไหนกระดูก
เอาไปลองคานซะ
อืม
เพราะอยู่ตรงนี้ก็คือเหมือนว่าจะเฝ้าเจ้าป่าเจ้าเขามันเฝ้าไม่ได้หรอกเพราะตัวเองยังเอาตัวชีวิตไม่รอด
อย่างนี้หมอปลามันมีภาพหนึ่งที่เขาตอนเผาเนี่ยเห็นว่าไฟเนี่ยเป็นรูป
อ๋อผมเห็นแล้ว
หลวงตานี่เป็นรูปเนี้ยั
ม นไม่ได้อิทธิฤทธิ์หรอกฮะมันเป็นแค่ลักษณะของเปลวไฟที่มันขึ้นมา
เออ
ก็เหมือนคนที่เชื่อเรื่องพญานาคลองถ่ายขี้เมฆก็จะเห็นก็จะจินตนาการว่านี่คือพญานาคแต่ถ้าคนเชื่อว่านี่คือขี้หมาก็จะบอกว่าคือขี้หมาไง
อืม
มันแบบเดียวกันไง
ไม่ได้มีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์อะไรเลย
มันไม่มีปาฏิหาริย์เพราะถ้ามีปาฏิหาริย์จริงอ่ะ ท่านคงคอไม่ขาดหรอกครับเรื่องนั้นคงจะหักชำรุดก่อนที่จะ ฆ่าตัวเองตาย
อ๋อ
นะนั่นคือปาฏิหาริย์แน่แต่อันนี้ปาฏิหาริย์ได้ไงล่ะ สับคอตัวเองขาด
อืม
อันนี้คือไม่ใช่ปาฏิหาริย์ซึ่งผมมองว่า เนี่ยถ้าลูกศิษย์เขายังเชื่อในลุ่มหลงในการตัดคอบูชาเหล่านี้ มันไม่ใช่เรากลับมาอยู่ในศาสนาพุทธที่แท้จริงเถอะวันนี้ที่เจตนามาก็เอาหลวงพี่พระไปวันเนี่ยมาอธิบายให้สังคมฟัง และตอนนี้คือลัทธิพวกนี้เยอะแยะมากมาย
ครับ
สุดท้ายก็คือเสียทรัพย์สินแม้กระทั่งคนนี้ยอมสละชีพตัวเอง
อืม
แล้วตัวเองก็กลายเป็นสัมภเวสี
อืม
ลูกศิษย์จะโกรธก็เรื่องของเขาแต่อันนี้คือสัมภเวสีถามว่าผมช่วยได้ไหมช่วยได้แต่ เขาไม่ยอมอยู่แล้วก็ยังเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาสอน แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ
อืม
มันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
ก็วันนี้เราก็ได้มาพิสูจน์แล้วนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือแม้กระทั่งเรื่องการตำนานเล่าขานที่หลวงพี่พระมหาไพวันนะครับได้ให้ความรู้กับเราแล้ววันนี้พี่หมอปลาก็มา
ครับ ครับ
สุดท้ายอยากจะให้พี่หมอปลาฝากบอก คนที่ดูทางบ้านด้วยว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องอะไรแล้วควรจะทำตามหรือเปล่า
มันเป็นความคิดของตัวเองทั้งนั้นมันเป็นความคิดที่ผิดบิดเบือนทุกอย่างนะบิดเบือนทุกอย่างการฆ่าตัวตายการตัดหัวถวายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดนะหัวคนมันไม่ใช่หัวมันนะที่ตัดเสร็จแล้วไปใส่ดินแล้วมันมางอกต่อไม่ใช่หัวมันตัดแล้วมันตายและสุดท้ายก็กลายเป็นสัมภเวสีแต่ตัวเองคิดว่าตัวเองจะเป็นปัจเจกะ
พุทธเจ้า
ครับ
พุทธเจ้าซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันผิดอยู่แล้วนะ
ครับ
อยากจะฝากทุกคนว่า อย่าไปแสวงหาอะไรเลยสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะมันของแท้1,000,000%อยู่แล้วแต่สิ่งที่รุ่นหลังเขาพยายามให้ตั้งตนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้าต่างๆนานาเนี่ยอย่าเลยอย่าไปเชื่อเลยนะพวกนี้คือพวกอุตริทั้งนั้นแหละครับอุตริทั้งนั้นแต่ส่วนมากคำสั่งสอนเหล่านี้มันก็จะหลอกได้เฉพาะคนที่ขาดความมั่นใจเป็นของตัวเองหรือคนป่วยทางจิตเล็กๆ
ครับนั่นแหละครับก็วันนี้เราก็ได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆนะครับให้กับประชาชนที่ติดตามข่าว
ครับ ครับผม
และก็ทุกคนได้ติดตามชมวันนี้ผมทนายโนบิหมอปลาแล้วก็เฮียเปียก
ครับ
ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน
ฝากช่องนี่คือช่อง
ครับผม
หิวแสง Channel
ฝากช่องหิวแสง
เดี๋ยว
Channel ด้วยนะฮะ และไอ้พวกหิวแสงทั้งหลายมึงไม่ต้องเดือดร้อนพวกกูหิวแสงกูไม่ได้ว่าพวกมึง นะจ๊ะ
<laughs> นะจ๊ะ
ความรู้เขาว่ากันที่เส้นผมถ้ารู้ว่าเส้นผมน้อยอย่าเสือก
โอเคครับ
กับกูนะ ไอ้หัวโล้น
อุ้ย จืยจืย
โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับพบกันใหม่
พบกันใหม่
EP หน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย โซซิโซซิโซซิอริยะอริยะอริยะ
โซสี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 